น่าไม่น่าจะอย่างนั้นครับอ๋อ
น่าจะไปบ้านนะ
นี่อ๋อตาไปหาผิงแดดแก้หนาวใช่ไหมครับเนี่ย
ถึงแดดฟังเพลง
อืม
นู่นไกลๆนู่น
อ๋อไกลๆเลยเหรอครับ
เออ
มีเสียง
อืม
ถึงจะไม่มีเสียงเพลงเข้า
กลัวมันจะติดเหลืองนะคะ
อืม
เมื่อวานนี้ก็ติดเหลืองสอง
โอ้มันติดเหลืองติดแดง
เลยนะคะ ติดชาครีมนะคะหนึ่ง
เนี่ยครับตาก็ไปผิงแดดแล้วนะครับนะ
อ่ะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะขออนุญาตนะคะเพราะว่า1 ชั่วโมงแล้วนะคะถ้าเกินจากนี้ไปมันก็จะเหลืองนะ
ตาไป ผิงหาผิงแดดแล้วนะครับ FC
คะมันก็จะติดเหลืองนะคะติดเหลืองนะคะก็ขอขอบคุณนะคะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ให้ใหม่
นะครับตาไปหาผิงแดดแถวไหนเอ่ยไปดูกัน
ขอบคุณนะคะ
นั่งอยู่นั่นแหละนั่งอาบแดดนั่งอาบแดด
ขอบคุณมากๆนะคะ ร่วมเข้าทิพย์สมศรี สวัสดีค่ะร่วมเข้าทิพย์เดี๋ยวแม่ลงไลฟ์แป๊บนึงนะมันชั่วโมงนึงแล้ว
นั่งอาบแดดอยู่อย่างนั้นแหละดีแล้ว
นะครับตาไปหาผิงแดดตรงไหนเอ่ย
ไลฟ์เดี๋ยวนะคะ
นะครับ ไปดูกันนะครับว่าตาจะไปหาผิงแดดตรงไหนนะครับ นี่ครับผม
หลับตาฟังเพลงนะ
ครับผมนี่นะครับนี่นะครับตาก็ปะนะครับนี่ครับตาก็ผิงแดดตรงนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับนะ ผิงก็ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับไลฟ์นี้แล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีนะครับรู้แล้วนะครับ